รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการพลังงานวันนี้และดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปเริ่มกันที่ปตท.จับมือกฟผ.ร่วมพัฒนาการบริหารจัดการเขตระบบโครงข่ายพลังงานเสริมความแข็งแกร่งให้ระบบพลังงานของประเทศ คุณอธิคมเติบสิริประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นต้นและก๊าซธรรมชาติบริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือปตท.และคุณเริงชัยคงทองรองผู้ว่าการระบบส่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือการบริหารจัดการเขตระบบโครงข่ายพลังงานระหว่างปตท.และกฟผ.ซึ่งเป็นความร่วมมือในการบริหารจัดการระบบส่งไฟฟ้าของกฟผ.และระบบส่งก๊าซธรรมชาติของปตท.ในส่วนที่ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกันตลอดจนสนับสนุนด้านการประสานงานและการแลกเปลี่ยนข้อมูลองค์ความรู้แบบบูรณาการร่วมกันทั้งนี้เพื่อรองรับในพันธกิจหลักของทั้งสองหน่วยงานให้มีความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่นคงและความเชื่อถือได้ของระบบโครงข่ายพลังงานและเสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบพลังงานของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวความช่วยเหลือจากแวดวงพลังงานค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องการช่วยเหลือสังคมโครงการอ่านเขียนเรียนสนุกโดยมูลนิธิใบไม้ปันสุขของบางจากคว้ารางวัลชนะเลิศ Asia Responsible Enterprise Award เอ อาร์ อี เอ สองพันยี่สิบเอ็ด ประเภท Investment in People คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเป็นผู้แทนรับรางวัลชนะเลิศการประกวดโครงการเพื่อสังคม Asia Responsible Enterprise Award เอ อาร์ อี เอ สองพันยี่สิบเอ็ด ประเภท Investment in People จากการดำเนินโครงการอ่านเขียนเรียนสนุกปั้นเด็กจิ๋วเป็นเด็กแจ๋วโดยมูลนิธิใบไม้ปันสุขของบางจากในพิธีมอบรางวัลแบบ Virtual Awards Ceremony เมื่อวันก่อนนี้ การเริ่มต้นของโครงการนี้เริ่มขึ้นภายใต้โครงการอ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียว จากการที่บางจากได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาเยาวชนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ และยังต้องการการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง เป็นการทำงานร่วมกัน ระหว่างบางจาก มูลนิธิใบไม้ปันสุข และผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวกานนท์ปทุมสูตร และอาจารย์ในดวงตาปทุมสูตร กวี และนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญแห่งศูนย์การเรียนรู้ ทุ่งศักดิ์อาสม ที่มีหลักสูตรแก้ไขปัญหานักเรียนอ่านหนังสือไม่ออกอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ มีการติดตามผลอย่างเป็นรูปธรรม โดยได้ผ่านการวิจัย ทดลอง ทดสอบ นักเรียนทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด จนเห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นในเชิงประจักษ์ มาเป็นเวลานับสิบปี บางจากเริ่มต้นโครงการนี้กับกลุ่มโรงเรียนรอบๆโรงกลั่นน้ำมันบางจาก และพื้นที่ปฏิบัติการของบริษัทในกลุ่ม และภายหลังได้ขยายเครือข่ายไปยังโรงเรียนทั่วประเทศ โดยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการอบรม และติดตามผลที่โรงเรียนในพื้นที่ เป็นการจัดการอบรมแบบออนไลน์ เน้นมาตรการป้องกันปัญหา โดยมุ่งไปที่ระดับชั้น ป หนึ่ง และใช้การอบรมครูนิเทศ ให้คำปรึกษาผ่านออนไลน์ ทำให้สามารถขยายพื้นที่ไปได้ทั่วประเทศ ตั้งแต่เริ่มดำเนินการมาโครงการนี้ ได้อบรมครูไปแล้วประมาณ หกร้อย คน ครอบคลุมนักเรียนประมาณ เก้าพัน คน จากประมาณ สองร้อย โรงเรียนใน สี่สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ ผลจากการดำเนินโครงการพบว่า อัตราการอ่านออกเขียนได้ของเด็กที่เข้าร่วมโครงการ เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จาก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นับเป็นการช่วยแก้ปัญหาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของประเทศ และยังตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติ United Nations Sustainable Development Goals ข้อ สี่ เรื่องการศึกษาที่เท่าเทียมกันอีกด้วยค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานที่น่าสนใจค่ะ
บ้านปูได้เปิดจองหุ้นเพิ่มทุนให้ผู้ถือหุ้นเดิมถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พร้อมรับสิทธิ์วอร์เรนต์บ้านปู ดับเบิลยู โฟร์ และบ้านปู ดับเบิลยู ไฟว์ รองรับการเติบโตตามกลยุทธ์ Greener and Smarter บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจด้านพลังงานที่หลากหลายในระดับนานาชาติ พร้อมเปิดจองหุ้นเพิ่มทุนให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิม ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา ผ่านบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นตัวแทนการรับจองซื้อหุ้น โดยผู้ถือหุ้นบ้านปูที่จะได้รับสิทธิ์จองซื้อหุ้นเพิ่มทุน ต้องถือครองหุ้นบ้านปู ก่อนวันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ อาร์ ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือภายในวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทั้งนี้บ้านปูได้จัดสรรหุ้นเพิ่มทุนในอัตราส่วน สาม หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นเพิ่มทุน เพื่อเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนแก่ผู้ถือหุ้นเดิมตามสัดส่วนการถือหุ้นที่ราคาหุ้นละ ห้า บาท พร้อมรับสิทธิ์วอร์เรนต์สองรุ่น คือบ้านปู ดับเบิลยู โฟร์ อายุ หนึ่ง ปี และบ้านปู ดับเบิลยู ไฟว์ อายุ สอง ปี ชนิดระบุชื่อผู้ถือหุ้น และโอนเปลี่ยนมือได้ในอัตราส่วน หนึ่ง หุ้น สามัญเพิ่มทุนต่อ หนึ่ง หน่วย ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ของแต่ละรุ่น โดยมีราคาใช้สิทธิ์ในแต่ละรุ่นที่ ห้า บาทต่อหุ้น และ เจ็ดจุดห้า บาทต่อหุ้นตามลำดับค่ะ คุณสมฤดีชัยมงคล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าการเพิ่มทุนจดทะเบียนบริษัทในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดตามกลยุทธ์ Greener and Smarter โดยเน้นการลงทุนในสินทรัพย์พลังงานที่สะอาดขึ้น และสร้างกระแสเงินสดได้ทันที อีกทั้งยังมุ่งเน้นการลงทุนเพิ่มเติมในโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดแห่งใหม่ ในประเทศที่มีศักยภาพการเติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งเดินหน้าขยายธุรกิจเทคโนโลยีพลังงานให้สอดคล้องกับเทรนด์ด้านพลังงานใหม่ๆ ปัจจุบันบ้านปูยังคงเดินหน้าเปลี่ยนผ่านองค์กร บ้านปู Transformation อย่างต่อเนื่อง ภายใต้กลยุทธ์ Greener and Smarter เพื่อให้สอดคล้องกับเทรนด์พลังงานแห่งโลกอนาคตและหลัก อี เอส จี บริษัทจึงได้นำกระบวนการ Digital Transformation ซึ่งนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานควบคู่ไปกับการขยายพอร์ตโฟลิโอพลังงานสะอาด ด้วยเป้าหมาย อี บิทดา จากธุรกิจพลังงานที่สะอาดขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเป้าหมายกำลังการผลิตไฟฟ้า หกพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ถือหุ้นบ้านปูที่ได้รับสิทธิ์จองซื้อหุ้นเพิ่มทุน สามารถจองซื้อหุ้นได้ที่สำนักงานใหญ่ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา ได้ตั้งแต่บัดนี้ และวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ถือหุ้นในต่างจังหวัดสามารถติดต่อบริษัทหลักทรัพย์ที่มีบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ หรือจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนผ่านระบบออนไลน์บนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวที่น่ายินดีจากแวดวงพลังงานค่ะ
ไปต่อกันด้วยบาฟแต่งตั้งหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิศกุลเป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือบาฟประกาศแต่งตั้งหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิศกุลดำรงตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่แทนคุณประกอบเกียรตินินนาถที่เกษียณอายุทั้งนี้มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไป โดยหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิศกุล เป็นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คนที่สามของบริษัท หม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิศกุลมีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีความเชี่ยวชาญในการบริหารเชิงกลยุทธ์ และมีความรอบรู้ในธุรกิจพลังงาน และการคมนาคมขนส่งทางอากาศ มีความเป็นผู้นำที่ยึดมั่นในการดำเนินงานบนหลักธรรมาภิบาล นอกจากนี้หม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ยังพร้อมที่จะนำความรู้และประสบการณ์เข้ามาบริหารขับเคลื่อนบริษัท บริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ให้สามารถเติบโตอย่างแข็งแกร่ง พร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมาย การเป็นผู้บริการเติมน้ำมันอากาศยานชั้นนำในระดับภูมิภาค ทั้งนี้หม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ได้เข้ามาร่วมงานกับบาฟตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และล่าสุดดำรงตำแหน่ง รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ และรักษาการผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและการตลาด โดยมีบทบาทสำคัญในการผลักดันกลยุทธ์เพื่อการเติบโต Growth Strategy ของบริษัท เพื่อให้บาฟเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน ตำแหน่งที่นอกเหนือจากนี้ในปัจจุบันได้ดำรงตำแหน่ง รักษาการผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและการตลาดของบาฟ และประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทบาฟ Clean Energy Corporation จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ดำเนินกิจการด้านพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการบริษัท Global Aero Associates จำกัด และกรรมการในอีกหลายบริษัท ทางด้านการศึกษา หม่อมหลวงณัฐสิทธิ์จบการศึกษาปริญญาโทด้านธุรกิจระหว่างประเทศ จาก Australian School of Business มหาวิทยาลัย New South Wales ออสเตรเลีย และปริญญาคณะเศรษฐศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นอกจากนี้ยังผ่านการศึกษาหลักสูตรสำคัญต่างๆ มากมายค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานที่น่าสนใจค่ะ
ปัจจุบันหลายประเทศประกาศเป็นปีเป้าหมายที่จะปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมถึงการเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนที่จะต้องเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิต ทั้งการเรียน การทำงาน การพบปะสังสรรค์ ที่จะต้องไม่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน รายการพลังงานวันนี้จะพาไปดูว่าช่วงเวลานี้มีที่ไหนบ้างที่ได้รับการปรับเปลี่ยน ไปเริ่มต้นกันที่บางจากค่ะ กลุ่มบางจากได้ตั้งเป้าปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้เปิดเผยว่า กลุ่มบางจากตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ โดยเป้าหมายแรกคือคาร์บอนเป็นศูนย์ Carbon Neutral ในปี สองพันสามสิบ ซึ่งธุรกิจของกลุ่มบางจากคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศไทย แต่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียง ศูนย์จุด สองเปอร์เซ็นต์ คุณชัยวัฒน์ยังได้กล่าวถึงทิศทางของอุตสาหกรรมน้ำมันของโลก ว่าจะมีประมาณการจุดสูงสุดของความต้องการน้ำมันโลก ในเวลาอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า ดังนั้นองค์กรที่จะอยู่ในธุรกิจนี้จะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างอย่างแน่นอน สำหรับภาพรวมของโลกในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั้น อยู่ที่มากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านตันต่อปี ในขณะที่ประเทศไทยปล่อยที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของโลก ประมาณ สี่ร้อย ล้านตันต่อปี ซึ่งเมื่อพิจารณาว่า จี ดี พี ของไทยคิดเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก แสดงว่าประเทศไทยมีการปล่อยเกินไปเป็นเท่าตัว สำหรับธุรกิจของกลุ่มบางจากคิดเป็นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศไทย ขณะที่ปล่อย จี เอช จี ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ประเทศไทยปล่อยเท่านั้น สำหรับการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และลงทุนในธุรกิจสีเขียว และการซื้อขายคาร์บอนเครดิต กลุ่มบางจากได้ตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ Net Zero ภายในปี สองพันห้าสิบ โดยมีเป้าหมายสำคัญ เป้าหมายแรกคือ คาร์บอนเป็นศูนย์ Carbon Neutral ในปี สองพันสามสิบ ไปต่อกันที่ Eco Group ค่ะ ทางด้านบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ Eco Group ได้ขับเคลื่อนธุรกิจสู่สังคมคาร์บอนต่ำ สอดรับกับทิศทางพลังงานโลกและแผนพลังงานชาติ โดยประกาศเป้าหมายลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ Carbon Neutrality ภายในปี สองพันห้าสิบ พร้อมตั้งเป้าหมายระยะกลาง ลดการปล่อยปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อหน่วยไฟฟ้าที่ผลิตได้ Carbon Emission Intensity สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ เอ็กโก กรุ๊ป เปิดเผยว่า ที่ผ่านมา เอ็กโก กรุ๊ป ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นทางในการทำธุรกิจ เพราะมีความเชื่อเรื่องต้นทางดีจะก่อกำเนิดผลลัพธ์ปลายทางดี ไม่ว่าจะเป็นการกระจายเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าให้สมดุล เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงาน การเพิ่มการลงทุนในพลังงานหมุนเวียนและพลังงานสะอาดอย่างต่อเนื่องทุกปี และการก่อตั้งมูลนิธิไทยรักป่า ก็เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำสำคัญของประเทศมานานกว่า ยี่สิบ ปี อย่างไรก็ตาม เอ็กโก กรุ๊ป ได้ปรับการดำเนินธุรกิจให้สอดคล้องกับทิศทางพลังงานโลกในปัจจุบัน และแผนพลังงานแห่งชาติของประเทศไทย ที่มุ่งสู่พลังงานสะอาด และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า ถึง สองพันเจ็ดสิบ ทั้งนี้ เอ็กโก กรุ๊ป ได้กำหนดเป้าหมายใหม่ในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิให้เป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ และตั้งเป้าหมายระยะกลางในปี สองพันสามสิบ โดยมุ่งลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อหน่วยผลิตไฟฟ้าที่ผลิตได้ลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับปี สองพันยี่สิบ เป็นการตอกย้ำวิสัยทัศน์ในการเป็นบริษัทไทยชั้นนำที่ดำเนินธุรกิจพลังงานอย่างยั่งยืน ด้วยความใส่ใจที่จะธำรงไว้ซึ่งสิ่งแวดล้อม การพัฒนาสังคม ด้วยทิศทางในการดำเนินธุรกิจ เพื่อมุ่งสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนคือ Cleaner Smarter and Stronger to Drive Sustainable Growth ปัจจุบัน เอ็กโก Group มีกำลังการผลิตตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้า ตามสัดส่วนการถือหุ้น รวมทั้งสิ้น หกพันสิบหก เมกะวัตต์ ประกอบด้วยโรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้ว ยี่สิบเก้า แห่ง คิดเป็นกำลังการผลิตตามสัญญาซื้อขายตามสัดส่วนการถือหุ้น ห้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า เมกะวัตต์ และโครงการโรงไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง สอง โครงการ คิดเป็นกำลังการผลิตตามสัญญาซื้อขายตามสัดส่วนการถือหุ้น สามร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะวัตต์ โดยมีกำลังผลิตจากพลังงานหมุนเวียนสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ เมกะวัตต์ ทั้งจากชีวมวล พลังงานน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพ และเซลล์เชื้อเพลิง ทั้งนี้โรงไฟฟ้าและโครงการต่างๆ ตั้งอยู่ใน แปด ประเทศ ได้แก่ ไทย สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ ไต้หวัน และสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีธุรกิจพลังงานที่เกี่ยวเนื่อง ได้แก่ โครงการขยายระบบขนส่งน้ำมันทางท่อไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โครงการพัฒนานิคมอุตสาหกรรม เอ็กโกระยอง ตลอดจนยังได้รับใบอนุญาตจัดหาและค้าส่งก๊าซธรรมชาติในประเทศไทย สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวความช่วยเหลือจากแวดวงพลังงานค่ะ
ในช่วงที่โควิด สิบเก้า ยังไม่หมดไป ภารกิจการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รอเข้ารับการรักษาไปส่งโรงพยาบาล หรือการนำผู้ป่วยกลับไปรักษาในภูมิลำเนา ถือเป็นภารกิจสำคัญ การแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษารถยนต์เป็นสิ่งที่ต้องเร่งช่วยเหลือสังคมในเวลานี้ ฟิตออโต้จึงได้สนับสนุนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่น พี ที ที Lubricant ให้แก่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ โดยศูนย์บริการยานยนต์ฟิตออโต้ได้ร่วมสนับสนุนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่น พี ที ที Lubricant ให้แก่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สพช เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย การดูแลบำรุงรักษาเครื่องยนต์สำหรับรถยนต์ที่ใช้ปฏิบัติภารกิจเพื่อประชาชนท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน ที่ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งกำลังใจสู้ไปด้วยกัน slash โอ อาร์ Stay Strong Together ทั้งนี้คุณจิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ได้ทำการส่งมอบการสนับสนุนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พี ที ที Lubricants ให้แก่คุณวณิชยาทองแนบผู้อำนวยการสำนักบริหารกลางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติสำหรับนำรถที่ใช้ปฏิบัติภารกิจรับส่งผู้ป่วยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เข้ารับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง พี ที ที Lubricants ที่ศูนย์บริการยานยนต์ Fit Auto พร้อมทั้งบริการเปลี่ยนไส้กรองได้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายสำหรับรถยนต์ดีเซลจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน รวมมูลค่ากว่า แปดหมื่นห้าพัน บาท พร้อมด้วยสิทธิ์รับบริการตรวจเช็ครถยนต์ สามสิบห้า รายการ และบริการพ่นและอบฆ่าเชื้อภายในรถยนต์ เพื่อส่งมอบความห่วงใยและเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ โอ อาร์ ได้สนับสนุนบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามแสน บาท เพื่อร่วมสนับสนุนรถบริการการแพทย์ฉุกเฉิน และรถยนต์ของจิตอาสาที่ออกปฏิบัติการ โอ อาร์ พร้อมมุ่งมั่นสนับสนุนภารกิจที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ของทุกหน่วยงานอย่างต่อเนื่องต่อไป เพื่อให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกัน
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวดีๆจากแวดวงพลังงานกันค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องความช่วยเหลือผู้ป่วยวิกฤตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันค่ะ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมด้านพลังงาน บ้านปู เก็กโคกรุ๊ป และ บี แอล ซี พี สานพลังความห่วงใยใส่ใจต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยจัดส่งมอบอุปกรณ์ช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยวิกฤตที่มีความต้องการสูงในพื้นที่จังหวัดระยองอย่างต่อเนื่อง คุณยุทธนาเจริญวงศ์กรรมการผู้จัดการเป็นผู้แทนบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน และบริษัท บี แอล ซี พี Power จำกัด ซึ่งเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมด้านพลังงาน ร่วมกันส่งมอบเครื่องให้ออกซิเจนอัตราการไหลสูงจำนวน สี่ เครื่อง และเครื่องผลิตออกซิเจนทางการแพทย์ขนาด ห้า ลิตรจำนวน สี่ เครื่อง ให้กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง คุณอานันท์นาคนิยม และนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยอง นายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจ ให้เกียรติรับมอบอุปกรณ์ดังกล่าวค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานสาธารณสุข ด้วยการนำไปแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนามในจังหวัดระยอง รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดับสีเหลือง หรือผู้ป่วยที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจต่อไป นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่บ้านปู เอ็กโกกรุ๊ป และ บี แอล ซี พี ซึ่งเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมด้านพลังงาน ได้ร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แก่ทีมบุคลากรด้านสาธารณสุข อาสาสมัครทุกหน่วยงาน นำพาประเทศไทย ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในเร็ววัน ที่เป็นการทำด้วยใจ ห่วงใยสังคม และสิ่งแวดล้อมค่ะ
ท่านผู้ชมคะข่าวสาระความรู้ความเคลื่อนไหวในแวดวงพลังงานมีอะไรนะคะใครที่อยากจะบอกกล่าวให้สังคมได้รับรู้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่รายการพลังงานวันนี้นะคะเราจะนำมาเผยแพร่ให้นะคะในการออกอากาศทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ล่ะค่ะและท่านผู้ชมนะคะยังสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกับทางรายการได้ผ่านทาง Facebook Fanpage พลังงานวันนี้และสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังผ่านทางช่อง YouTube ได้ด้วยนะคะเราขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะแล้วก็เราจะพบกันนะท่านผู้ชมคะทุกวันอาทิตย์นะคะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ